โอ้โหพี่กำลังอยากเจออยู่พอดีนั่งก่อนนั่งก่อน
มีเรื่องกุ้มใจอะไรล่ะทิศ
อย่างนี้
ไหนดูดิ
อย่างนี้พี่ ไอช่วงโควิดเนี่ยนะ ผมก็ไม่รู้ไม่ได้ไปไหนนะก็ลองหาต้นเมืองต้นไม้มาปลูกแต่ว่า ซื้อต้นไม้มานะพี่ ซื้อมาต้นหนึ่งก็หลายตังค์ พอซื้อแล้วปลูกได้ไม่เท่าไหร่ก็ตายแล้วว่าผมก็ไปเอาเขาว่าดินที่ไหนไอ้สี่ถุงร้อยหกถุงร้อยแปดถุงร้อยผมก็เอามาผสมปลูกได้ไม่เท่าไหร่ มันก็ไม่โตไม่รู้มันเป็นอะไรเนี่ย
ไหนไหนพี่ดู
พี่พี่พี่มีมีพี่มีทางออกให้ผมไหมเนี่ยไอ้ปัญหาไอ้เรื่องการปลูกต้นไม้ในกระถางไม่โตเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรพี่
ไหนดูสิ ไออาการต้นไม้ไม่โตต้นไม้ไม่งามเนี่ยนะ
ครับ
นะครับอันเนี้ยดินมันแน่นนะ
ดินมันแน่นไป
ดินมันแน่นอันที่สอง ดินเนี่ยเริ่มเสื่อมละไม่มีธาตุอาหารละต้นไม้เลยไม่โต
ผมถึง ผมถึงว่าผมรดน้ำนะมันไม่ซึมลงล่างเลยพี่ มันกระชอกออกข้างบนหมดเลย
ใช่น้ำมันไม่ระบายอากาศมันไม่ระบายการดูดปุ๋ยของต้นไม้เนี่ยมันไม่ดีแล้ว
อ๋อ ครับ
วิธีแก้ง่ายนิดเดียวเนาะ
ทำไงพี่
หรือเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินใหม่นะ
เราต้องเปลี่ยนกระถางใหม่เปลี่ยนดินใหม่
ใช่เปลี่ยนดินใหม่ เดี๋ยวจะทำให้ดู
โอ้โห ได้ทีเลยช่วยแก้ปัญหาเรื่องนี้ผมดีเถอะไอ้ปัญหาของผมเจอเนี่ยนะผมเชื่อว่าไม่ใช่ผมคนเดียวหรอกพี่ ครึ่งค่อนประเทศไอ้คนที่ปลูกไม้กระถางไม่โตเนี่ยนะมันเจอปัญหาแบบเดียวกับผมนี่เลย
โอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ อันดับแรกนะครับเราต้องเลือกดินที่ดีดินผสมนะครับ ในดินผสมประกอบไปด้วยหนึ่งใบก้ามปูนะครับสองขี้วัวนะครับสามดินนะครับสี่กาบมะพร้าวสับนะครับผสมกันในอัตราส่วนนะครับ ดินหนึ่งส่วนนะครับกาบมะพร้าวสูกาบมะพร้าวสับสองส่วนใบก้ามปูสองส่วนและขี้วัวหนึ่งส่วนนะครับ ในการผสมนะครับเราจะใส่เชื้อราไตรโคเดอร์มาไปด้วยนะครับเพื่อป้องกันเชื้อราที่เกิด ที่เกิดกับโรคพืชนะครับ ตัวนี้ขาดไม่ได้เลย อีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือปุ๋ยนะครับปุ๋ยเนี่ยเราจะใช้ในตอนที่เราเปลี่ยนกระถางนะครับตอนที่เราจะปลูกต้นไม้นะครับปุ๋ยมีสองสูตรให้เลือกนะครับสูตรแรกก็คือปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้านะครับซึ่งเป็นปุ๋ยละลายช้านะครับใส่รองก้นก้นก้นกระถางนะครับเพื่อให้พืชสามารถดูดนำไปใช้ได้นะครับอีกตัวหนึ่งจะเป็น ปุ๋ยละลายช้าออสโมโคสนะครับสูตรสิบสาม สิบสาม สิบสามนะครับตัวนี้ก็ใส่สามารถใส่รองก้นกระถางหรือใส่ด้านบนไปได้นะครับเพื่ออ่าหลังจากที่เราปลูกไปแล้วเนี่ยพืชสามารถ ดูดซับปุ๋ย ในการเจริญเติบโตได้นะครับ มาดูวิธีการในการที่จะเปลี่ยนกันนะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องทำการริดใบเพื่อลดการคายน้ำของต้นไม้นะครับ การริดใบเนี่ยทำให้หลังจากที่ปลูกไปแล้วนะครับ ลดอาการตายหลังจากที่เราปลูกไปแล้วได้นะครับ
ตัดเยอะไหมพี่
จริงๆแล้วเนี่ยจะให้ดีคือเอาออกหมดเลยนะครับ ช่วงที่เปลี่ยนกระถางควรจะเป็นช่วงที่พืชยังไม่แตกใบอ่อน
ครับ
นะครับ ต้องให้ แตกใบอ่อนให้สุดแล้วจนใบแก่แล้วเราก็เปลี่ยนกระถาง
ช่วงระยะเวลาในการเปลี่ยนล่ะพี่จำเป็นไหมเช้าสายบ่ายเย็น
ดูช่วงเย็นดีกว่า
ครับ
นะครับ เพราะว่าหลังจากที่เราปลูกไปแล้วเนี่ยมันจะไม่เจอแดดนะครับมันจะทำให้อ่าอากาศไม่ร้อนมากนะครับ
โอเค ครับ
การริดใบ
คือไม่ต้องเสียดายใบเลยว่างั้นเถอะ
ไม่ต้อง
ไม่ไม่ตายแน่นะพี่
เดี๋ยวแตกมาใหม่ครับ พืชจะแตกรากหลังจากที่แตกใบอ่อนนะครับ
โอ้พี่ผมซื้อมาหลายตังค์เลยต้นเนี้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแตกมาใหม่นะครับ
โอ้เอา โอ้โห
อาจจะเหลือใบใบไว้ส่วนหนึ่งอาจจะไม่ต้องหมดมากนะครับ
หมดกันต้นไม้กู
เพราะว่าเดี๋ยวก็แตกใบอ่อนมาใหม่
โอ้โห โอ้โหพี่ เอาจริงเหรอ
น่าไม่ต้องห่วง เกษตรเปลี่ยนไม่ต้องกลัวว่าตาย
ถ้าถ้ามาตายทำไง
ตายเดี๋ยวเกษตรซื้อให้ใหม่
โอ้โหเอา
ไปเอาที่สำนักงานเกษตรได้
มาถึงขั้นนี้แล้วเป็นไงเป็นกันวะ
นะครับ ประมาณนี้ พอได้นะครับ
ครับ
ถ้าเสียดายก็เหลือไว้ยอดหน่อยหนึ่งนะครับ ไม่ต้องเอาออกหมดนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวส่วนเนี้ยพอพอเวลาเราปลูกไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะสลัดใบทิ้งแล้วก็แตกใบอ่อนนะครับเพราะว่าจะไม่ได้ใช้แล้วนะครับ
ครับ อ่า ตัดใบออกแล้ว
นะขั้นตอนที่สองนะครับ เรามาดูที่ก้นกระถางนะครับ ถ้าเกิด ถ้าเกิดสมมุติว่ารากมันยาวเกินนะครับทะลุก้นกระถางนะครับ รากมันขดเกินนะฮะเราทำการตัดออกนะครับ โดยทั่วไปเราจะตัดรากออกอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าหลังจากที่รากมันยาวไปแล้วเนี่ย ในการดูดอาหารไปเลี้ยงที่ต้นมันน่ะ ดูดไปไม่ถึงนะครับ มันจะ มันจะยาวรากมันจะยาวเกิน มันจะดูด ดูดไปเลี้ยงรากมันหมดนะครับ เราจะเห็นว่าทำไมต้นไม้มันถึงทิ้งกิ่งนะครับ
อืม
ใบถึงแห้งนะครับเพราะว่ามัน
อ่าฮะ
มันรากมันแน่นดูดไปไม่ถึงนะครับเสร็จแล้ว
คือมันส่งไปเลี้ยงต้นมันไม่ได้
ถูกต้องนะครับ
อ๋อมันไปเลี้ยงรากหมด
ถูกต้องนะฮะ
อ่า
หลังจากนั้นนะครับ เราทำการเอาดินออกบางส่วนนะฮะ
อ้าว
ระวังอย่าให้ตุ้มแตกนะครับ
ครับ
เราลื้อดินออก
อือฮึ
ลื้อดินออก
โอ้โห
นะฮะ
เอาเอาเราเราบีเอางี้เลยนะพี่
ถูกต้องฮะ เราจะเห็นรากบางส่วนที่มันยาวเกินนะครับ
ครับ
รากในส่วนนี้นะฮะ จะดูด อาหารไปไม่ได้แล้ว โดยทั่วไม้จะต้องใช้รากฝอยในการดูดซับอาหาร รากเมนนะครับ
อืม
จะไม่ค่อยมีประโยชน์ ดังนั้นเราจะตัดออกเป็นบางส่วนนะครับ เพื่อให้มันแตกกระตุ้นให้มันเกิดการแตกรากใหม่นะ
อ้าว โอ้โห
เราไม่ต้องกลัวตายเพราะว่าเรารีดใบออกบางส่วนแล้วนะครับ
ครับ อื ม
รากยาวๆนะเราทำการตัดออกนะครับเพราะว่า พอเราปลูกไปรากชุดนี้นะครับเดี๋ยวมันจะเน่านะฮะแล้วก็จะทำให้เกิดโรคพืชทีหลังนะครับเราตัดออกเห็นไหมฮะ
อื ม ครับ
แต่ว่าเรายังเหลือบางส่วนที่เป็นราก ใช้ประคองนะฮะตัวนี้จะไม่ตายนะครับ
อืมอืม
นี่ฮะ เรา
อ่า
เหลือไว้ประมาณนี้
ครับ
หลังจากที่เราตัดแต่งรากตัดแต่งใบไปแล้วนะครับทีนี้เรามาเลือกกระถางให้เหมาะสมนะครับ จากเดิมเนี่ยกระถางที่เราย้ายเนี่ยของเดิมเป็นกระถางหกนิ้วนะครับกระถางที่เราจะเปลี่ยนหลังจากนี้นะครับเราไม่ควรเลือกกระถางที่มีขนาดใหญ่เกินไปนะครับเพราะว่าถ้าเกิดกระถางใหญ่เกินไปนะครับใส่ดินเยอะวัสดุเยอะความชื้นจะมากเกินกว่าที่รากพืชจะดูดนะครับดังนั้นในการเปลี่ยนกระถางเนี่ยควรจะขยับกระถางให้ใหญ่ขึ้นกว่าจากเดิมนะฮะอาจจะเป็นนิ้วหรือสองนิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นหกนิ้วนะครับเราเพิ่มเป็นแปดนิ้วนะครับควรจะเป็นกระถางที่ไม่ใหญ่มากนะครับเพิ่มขึ้นขนาดอีกนิดหน่อย
เอาเอาแค่นี้พอ ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าผมอยากจะเปลี่ยนทีเดียวแล้วไม่ต้องเปลี่ยนอีกเลยไม่ได้
ไม่ได้นะฮะ
อ๋อเปลี่ยนแค่ให้ใหญ่กว่าเดิมนิดเดียวพอ
ให้นิดเดียวพอแล้วค่อยขยายขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะบางคนใส่ใหญ่เกินต้นไม้เน่าตายก่อนตายก่อนในการปลูกนะครับ
ครับ
เราจะใส่ดินนะครับหรือวัสดุปลูกไปก่อนหนึ่งส่วนสี่ครับ หนึ่งส่วนสี่นะครับส่วนที่อยู่ล่างสุดควรจะเป็นชิ้นที่ใหญ่ที่สุดนะครับเพื่อให้รากเนี่ยสามารถระบายน้ำระบายอากาศได้ค่อนข้างดีนะครับ
อ่ะ
ส่วนที่อยู่ด้านบนที่สุดควรจะเป็น วัสดุที่มีขนาดเล็กลงมานะครับเพื่อทำการบล็อกไม่ให้ความชื้นเนี่ยเลยออกไปมากเกินไปนะครับอ่ะใส่
ผมผมลองใส่นะหนึ่งใส่แค่หนึ่งส่วนสี่นะพี่
เลือกวัสดุที่ใหญ่ที่สุดก่อนนะครับเลือกวัสดุที่ใหญ่ใส่รองก้นกระถางก่อน
อ๋ออย่างนี้นะครับ อย่างนี้พี่อย่างนี้ได้ไหมครับ
ถูกต้องได้นะฮะเสร็จแล้วนะครับเราจะใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้า
ครับ
สิบห้า สิบห้านะครับโรยก้นกระถางลงไป
อ๋อ
นะครับ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ
ครับ
จากนั้นเราจะใส่ต้นไม้ลงไปนะครับวางเลยนะครับ
วางเลยนะพี่
แล้วเติมดินนะครับ
อ่าผมเติม
ให้เต็มกระถาง จับให้อยู่ตรงกลางนะครับจับให้อยู่ตรงกลางนะฮะขยับ กดพอประมาณอย่าให้แน่นเกินนะครับ ใช้วิธีการเคาะด้านข้างนะครับเพื่อให้ดินเนี่ยทำการเซตตัวนะครับ เสร็จแล้วนะครับเรา หาดินที่ส่วนที่เป็น ส่วนที่ละเอียดนะครับ ปิดด้านบนนะครับ เคาะให้ดินเซตตัวนะครับแล้วจัดให้ต้นไม้นะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับ
อ๋อ
จากนั้นเนี่ยเรารดน้ำแล้วก็พักไว้ในที่ร่ม
ครับ
นะครับ อย่าให้โดนแดดนะครับ
ครับ
จะใช้เวลาอยู่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะครับ
อือฮึ
หลังจากที่พืชเริ่มแตกใบอ่อนแล้ว
ครับ
ค่อยเอาออกแดดนะครับ ต้นไม้ตัวนี้ก็จะงามนะครับ แล้วก็จะอยู่ได้อีก
โอ้โห โอเค แสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ย ผมได้ทำผิดวิธีมาโดยตลอด
ใช่
ซื้อต้นไม้มาเสร็จปุ๊บนะครับผมก็เอาดินสำเร็จรูปใส่ไปเลยโดยไม่มีการมาตัดเติงตัดแต่ง การใส่ดินผมก็ไม่ได้มาไล่ใส่แบบพี่ไม่ใช่ว่ามาแบ่งนะครับใส่วัสดุที่ชิ้นชิ้นส่วนที่ใหญ่ที่สุดไว้ข้างล่างแล้วก็ส่วนที่ละเอียดที่สุดไว้ข้างบน
ครับผม
นี่แสดงว่าที่ผ่านมาของผมนี้ปัญหาที่ผมปลูกต้นไม้ไม่งามเนี่ยแสดงว่า ผมทำมันผิดวิธีทั้งหมดเลย
นะฮะถ้าเกิดเราใส่ดินแน่นเกินไปนะฮะ ผ่านไปสักระยะหนึ่งนะครับ ดินเนี่ย จะกลายเป็นผงนะครับ เป็นอนูเล็กๆนะครับเสร็จแล้วนะครับ
ครับ
จะเคลือบหน้าดินผิวดินเนี่ยทำให้เราเนี่ยไม่สามารถลดน้ำ
มันดินมันแน่น
และซึมลงไปได้ ใช่ ดินมันแน่น
แล้ว แล้วเราแก้ไงต่อพี่
ก็ต้องพรวนดินนะครับ แล้วก็เติมอินทรีย์วัตถุไปในกระถาง
คือเราก็หาอะไรปวนข้างบนเอาทีหนึ่ง
หรือ ได้นะครับ หรือทำการเปลี่ยนดิน
ครับ มาดูนะครับดินที่เราเปลี่ยนใหม่ผสมใหม่นะครับถ้าลดน้ำมันจะต้องมีการระบายของน้ำดีแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ ซึมไปเลยครับผม น่ไออาการนะครับที่น้ำอ่ะกระชอกออกข้างบนหายไปแล้วครับ
วิธีการนี้
โอ้ ครับ ต้องขอขอบคุณนะครับเจ้าหน้าที่จากศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านรักษาพืชจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับกรมส่งเสริมการเกษตรเป็นอย่างยิ่งวันนี้ถ้าไม่ได้พี่นะครับ ผมนี่ยังแก้หาหาทางแก้ไม่ถูกนะฮะในเรื่องของการปลูกต้นไม้ไม่งามนะครับในกระถางผมเชื่อว่าคุณพ่อบ้านแม่บ้านนะครับคงจะประสบปัญหาแบบเดียวนี้กับผมนะครับ ก็ ขอให้คลิปนี้นะครับได้ เป็นประโยชน์นะครับแก่พ่อบ้านแม่บ้านและเกษตรกรทั่วไปนะครับที่จะได้แก้ปัญหาในเรื่องของการปลูกไม้ในกระถางไม่งามนะฮะโอกาสดีนะครับเราจะนำเสนอเอ่อคลิปดีๆสาระดีๆให้กับพวกเรานะครับได้รับชมกันต่อไปครับขอบคุณมากครับ
นี้นะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ ถูกใจนะครับ ช่วยกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ แล้วสับตะไคร้ให้พวกเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับเนี่ย
เป็นควายไทยๆที่ลากคันไทยอยู่ในท้องนา